เอาละครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผม Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินรับประนานนะครับผมสำหรับหลายคนนะครับผมที่ไม่ได้สนใจ industry เกมสักเท่าไหร่นะครับผม GameFi ในปีนี้นะครับผมจนถึงปีหน้าผมคิดว่าในช่วงระยะเวลา 2022 ถึง 2024 นะครับผมจะเป็นตัวชี้วัดนะครับผมว่าตัวเกมนะครับผมจะเป็นทิศทางไหนนะครับที่น่าจะทำให้การสร้างรายได้อย่าง การสร้างรายได้อย่างถาวรนะครับผมหรือการสร้างรายได้อย่างยั่งยืนเนี่ย ทิศทางไหนที่เหมาะสมที่สุดนะครับผมในตัวเกมที่จะเกิดขึ้นนะครับผมซึ่งผมกำลังมองอยู่ว่าเราก็จะได้เห็นหลายตัวแน่ๆนะครับผมในปีนี้นะครับผมและรวมถึงปีหน้านะครับผมที่จะเกิดขึ้นและการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงมากๆนะครับผม เนื่องจากว่าหลายๆคนอาจจะทราบอยู่แล้วนะครับผมว่าโคนามินะครับผมเคยดัน NFT ของตัวเขาเองออกมานะครับผมก็คือช่วงเวลาที่เขาเอา NFT ของ Artwork นะครับที่เกิดขึ้นของไอตัว ตัวอะไรวะแป๊บนึงนะไอตัว Castle Mania นะครับผมใช่ไหม มันไม่ใช่ Castlevania นะครับผมที่ออกมานะเอามาประมูลขายนะครับผมซึ่งเมื่อเอาประมูลขายออกมาปุ๊บนะครับผมมันขายหมดนะ ฮะมันขายหมดนะครับผมซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับผมในวงการ NFT ในช่วงเวลานั้นนะครับผมของตัว Castlevania นะ35 ปีนะครับผมและเจ้าของ 13 คนที่ขายแล้วก็มีฟอร์อยู่ประมาณ 7.3 นะครับผม volume ทั้งหมด 64.1 นะครับผมถือว่าเป็นมูลค่าที่เยอะมากๆนะครับผมณเวลาตอนนั้นนะ คือใครซื้อไปนะครับผมก็ใช้คำเดียวครับว่า รวย นะครับผม แต่ก็แน่นอนนะว่ามันต้องไม่มีคนขายต่อนะช่วงเวลานี้นะยังไม่มีคนขายต่อนะครับผมก็ยังมีแบบ การซื้อแล้วก็เก็บไว้ดองเค็มไว้อยู่นะฮะเพราะว่าอย่างคนที่ซื้อไปนะครับก็ขายในราคาที่ค่อนข้างสูงมากๆนะครับผม เนี่ยอย่างคุณแฟนเอ็มอย่างเงี้ยก็ซื้อไปในราคาที่15 Ethereum นะครับผมก็สูงนะสูง แบบสูงเลยใช้คำนี้ <laughs> ใช้คำนี้ก็คงไม่เกินจริงนะเป็นคนที่เก็บสะสมเยอะจริงๆไว้ของ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับสำหรับตัวโคนามินะครับผมเรามาต่อเนื่องกันนิดนึงนะครับผมกับเซกานะเนื่องจากว่าโคนามินะครับผมก็ทำเซกาก็อยากทำตามแน่นอนนะเซกาก็เคยพูดไว้นะครับผมในส่วนของเขานะครับคือเขาจะสร้าง Super Game แผนนะครับไม่ใช่ลิ้นพันกันเนี่ย แผน Super Game ที่เกิดขึ้นนะมันเป็น multiplayer game แล้วก็บวกกับ NFTs ด้วยนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นอันนึงที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจว่ะ การลงทุนของเขานะครับผมใช้เขาบอกว่าใช้เงินลงทุนนะครับผมประมาณ882ล้านเหรียญสหรัฐนะครับผมโดยประมาณนะแล้วก็ใช้คำว่าใน5ปีข้างหน้าเนี่ย achievement ที่เกิดขึ้นหรือว่าคุณลักษณะของเกมที่เกิดขึ้นนะครับผมของ Super Game เนี่ย จะถูกสรรสร้างขึ้นมานะครับแน่นอนว่า budget เนี่ยจะถูกแบ่งออกไปนะมันไม่ได้แบบถูกทุ่มไปในตัวเดียวนะครับผมหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามันจะทุ่มเป็นตัวเดียวนะแต่ไม่ใช่นะครับผม ไอตัว Super Game ที่มันจะทำเนี่ยครับผมมันจะพยายามสร้างในส่วนของแพลตฟอร์มที่ เขาย้ำนะครับว่าเขาจะใช้คำว่า multi-platform นั่นหมายความว่ามันจะเข้าถึงหลาย ๆ ตัวนะครับ อาจจะไม่ได้แค่ Metaverse หรือ NFT อย่างเดียวนะครับ อาจจะมี Xbox Play 6 Play 7 ก็ว่าไปในอนาคตนะคอมพิวเตอร์อย่างนี้นะครับผมหรือว่าเกม จับต้องด้วยมือนะครับผมก็ว่ากันไปนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะไปทุกโลกไปทุกทั่วทั้งโลกทุกทุกภาษานะครับผมอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะปล่อยให้มันเป็นสิ่งที่ อย่างทั่วทุกภาษาปุ๊บเนี่ยก็ทุกทั้งโลกสามารถได้รับมันนะครับผมเข้าถึงมันนะประมาณเนี้ย แล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็คือเกมเป็น Triple A นะครับผมที่เขาต้องการไว้นะที่เขามองเอาไว้นะครับผม ซึ่งทีมงานที่ถูกแบ่งออกไปนะครับผมก็บางโปรเจกต์นะเขาบอกว่ามี 50 คนนะครับที่เตรียมพร้อมในการทำอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งที่ดีนะเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นนะครับผม ทำให้เรารู้ว่าตัวเซกานะไปจดทะเบียนไอตัว NFT มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่แน่นอนว่า CEO นะฮารุกินะครับผม ฮารุกิซาโตมินะครับผมก็พยายามเงียบๆกับไอเดียนี้นะครับผมไม่ได้กระตกกระตากมากนะสำหรับไอเดียนี้นะครับผม คือเซกาเนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยไปร่วมเป็น เรียกว่าอะไรนะ จับมือกับ Microsoft นะครับในการทำ แพลตฟอร์มนะครับผม cloud platform นะ Azure นะครับผมซึ่งมันจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตแน่กับ Xbox แน่นอนนะครับผมอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราจะต้องจับตามองนะ ถามว่า Sega NFT เนี่ยจะทำอะไรบ้างนะครับผมเราก็จะได้เห็นนะชัดๆนะครับผมว่า เราจะได้เห็นว่ามันจะไม่ได้มีแค่ Play2Earn อย่างเดียวแน่นอนนะครับ ที่เราจะได้รับรู้นะ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นนะครับผมก็มันจะพยายามสร้างนะครับผมในลักษณะที่ผมเคยกล่าวไว้นะว่า เดินจะเดินรอยตามนะครับผมในโคนามิว่าเฮ้ยโคนามิทำได้อะ14 ตัว unique ที่เกิดขึ้นใน artwork อะทำไมเราจะทำไม่ได้นะครับผมซึ่งผมก็มองว่าโอกาสในการทำงานนั้นมีสูงมากนะครับ เรามาพูดถึง Super Game ที่เขาจะทำออกมาให้เราเห็นนะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดว่า Key Success นะครับหรือ ไอตัว Key Strategy นะครับกลยุทธ์การตลาดของเขาหรือกลยุทธ์ในแผนการที่เขาวางไว้นะครับผมก็คือ แผนที่1เนี่ยที่เขาใช้ IP ดั้งเดิมของเขาที่มีคุณลักษณะที่ขายดีนะครับผมแล้วก็เป็นจุดแข็งของเขานะ Total War นะครับผม Sonic นะครับผมถ้าใครไม่รู้จัก Sonic ก็แปลกแล้ว Total War ก็น่าจะแปลกนะครับผมเอา Phantasy Star Online นะครับผม แล้วก็ Persona นะครับผมอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เขาจะพยายามสรรสร้างออกมานะแน่นอนที่สุดว่าเขาจะทำตัว IP ที่ไม่รู้จักขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะครับผมคือเพื่อพัฒนาในส่วนของ 5 ปีนะครับผมที่เกิดขึ้นนะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราจะได้เห็นกันในเฟส2นะครับผมในกลยุทธ์ที่ 2 นะ สุดท้ายนะครับผมก็มองว่าเดี๋ยวนะออกไงวะ ลองกดย้อนกลับโอเค สุดท้ายก็มองนะครับว่าเฮ้ยโอกาสในการเติบโตของมันเนี่ยที่เขาจะพยายามดึงไอตัว IP เก่าๆที่เขาไม่ได้ใช้อย่างไอตัว Crazy Taxi นะครับผมไอตัว Race ตัว Soul Hacker นะครับผมก็ว่ากันไปนะที่เขามีอยู่แล้วนะครับที่เป็น IT ที่ Active อยู่ณปัจจุบันนะครับผมก็พวก Football Manager นะครับผม Persona นะครับผม Megami Tensei นะครับผมSonic เนี่ย Total War อย่างเงี้ยนะผมก็จะได้เห็นนะฮะในไม่ช้านี่แหละ ซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับผมว่าปัญหานะครับของในตัวโคนามินะไม่ใช่ขออภัยตัวเซกาที่ต้องปรับเปลี่ยนแก้ไขนะอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือว่า เขาต้องปรับเปลี่ยนจากการขาดทุนตู้ปาจิงโกะของเขานะครับในช่วงเวลาล็อกดาวน์นะคือแน่นอนอ่ะเมื่อล็อกดาวน์มันไม่สามารถที่จะเข้าไปเล่นได้นะครับผมในตู้ปาจิงโกะในที่เป็นถ้าใครเคยไปญี่ปุ่นจะทราบนะครับว่าเป็นตู้นะครับผมเป็น ห้องนะแล้วก็เข้าไปนะครับผม คือ อธิบายไงดีวะกูเอาแบบง่ายๆก็คือมันเป็น ห้องแอร์นะครับผมที่มีตู้ปาจิงโกะเรียงไปเยอะๆนะครับใครเคยดูหนังที่มันมี ที่ลาสเวกัสอย่างเงี้ยครับผมก็จะประมาณนั้นนะฮะเรียงตู้สล็อตไปกันนะครับผมแล้วก็ เข้าไปแล้วก็ไปเล่นนะฮะลูกเหล็กนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับผมคร่าวๆนะซึ่งเราก็จะได้เห็นในไม่ช้านะว่าการเติบโตของมันจริงๆแล้วจะเป็นยังไงในอนาคตนะแล้วผมก็พยายามลุ้นนะว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาจะทำออกมาใน NFT ในอนาคตของมันเนี่ยจะน่าจะมันขนาดไหนนะครับผม ในสายตาที่เขามองไว้นะเซกาจะปล่อย Super Game นะครับผมที่แข็งแกร่งขนาดไหนเราต้องมาติดตามกันดูนะครับผมและแน่นอนที่สุดนะครับพวกเราที่เป็นคนที่ ลงทุนนะครับผมเป็นคนที่จับจ่ายเป็นคนที่ recheck นะครับผมก็พยายามดูนะครับในเกมที่มีอนาคตเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็มีโอกาสในการเติบโตของมันนะครับแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่ มันเป็นขุมทรัพย์ที่ยังใหม่นะครับใช้คำนี้นะไม่ ถึงแม้มันจะเคยเกิดใน industry นะครับผมเกมมาก่อนมาเคยมานานแล้วหลายหลายสิบหลาย20 ปีอย่างเงี้ยครับ แต่ เมื่อมันเข้าไปสู่ในวงการ NFT ปุ๊บเนี่ยมันคือขุมทรัพย์ที่ใหม่มากๆนะครับสำหรับการที่เข้าถึงนะครับผมยังไงก็ตามนะติดตามดูให้ดีนะครับผมแล้วก็ติดตามช่องผมนะผมจะนำข่าวสารนะครับผมเกี่ยวกับเกม NFT นะครับผม NFT นะครับผมแล้วก็ข่าวสารอื่นๆของโทเค็นคริปโตมาเล่าสู่กันฟังนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ